สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ พบกันนะคะในรายการเตือนภัยใกล้ตัวกับเคเบิลในวันนี้นะคะท่านผู้ชมอยู่กับดิฉันนอรานิงเจ๊บือราเฮง วันนี้ดิฉันมีภัยมาฝากท่านผู้ชม เพราะว่าภัยเหล่านี้นะคะมันย่อมเกิดขึ้นเสมอหากเราไม่ระมัดระวังเท่าที่ควรสำหรับวันนี้จะเป็นภัยเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ชาวเน็ตต่างประเทศกำลังฮือฮากับคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่โดยสมาชิกเว็บไซต์ LiveLeak เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นในประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งบันทึกไว้ได้โดยกล้องติดหน้ารถยนต์ ขณะชายวัยรุ่นสองคนกำลังนั่งอยู่ในรถ แต่แล้วชายที่นั่งอยู่เบาะหลังหยิบไฟแช็กขึ้นมาจุดเล่น จนทำให้เกิดไฟลุกท่วม ในคลิปนะคะเผยให้เห็นว่าไฟได้ไหม้ร่างกายไปจนถึงเส้นผมของชายทั้งคู่ ขณะที่กล้องตัดภาพออกไป ก็ยังคงได้ยินเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ด้านชายหนุ่มในคลิปนะคะได้โพสต์ภาพและข้อความลงในอินสตาแกรมชี้ว่า ขณะนั้นเขาและพี่ชายกำลังอัดคลิปเล่นกันอยู่ในรถ และได้สังเกตเห็นกระป๋องสเปรย์น้ำหอมสำหรับฉีกเสื้อผ้า จึงหยิบขึ้นมาเปิดและลองดมดู แต่พอจุดไฟแช็กกลับเกิดไฟไหม้ เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ใบหน้าของเขาถูกไฟไหม้ และที่แขนทั้งสองข้างต้องพันด้วยผ้าพันแผล อย่างไรก็ตามนะคะ คลิปดังกล่าวนี้ก็สามารถเป็นอุทาหรณ์ได้ไม่น้อยเลยทีเดียว เป็นไงกันบ้างล่ะคะท่านผู้ชมคะภัยต่างๆ เหล่านี้นะคะ เกิดขึ้นได้ง่ายจริงไหมล่ะคะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมยังอยู่บนความประมาท และอย่าลืมนะคะ ติดตามชมในช่วงของเตือนภัยใกล้ตัวกับเคเบิลได้ใหม่ วันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ